สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Little Girl กันอีกแล้ว Little Girl เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงน่าจะรอฟัง Little Girl กันอยู่ วันนี้ Little Girl เลยเลือกหัวข้อคำศัพท์ทำงานเบื้องต้น มานำเสนอให้เพื่อนๆ ซึ่ง Little Girl คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์และนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ คำศัพท์ทั้งหลายที่ Little Girl นำเสนอส่วนมากมาจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ตัวเองได้ใช้บ่อยๆนะคะ ซึ่งภาษาที่พูดกันนั้นจะมีหลากหลายรูปแบบ บางคนอาจจะพูดต่างกันออกไป ถ้าผิดพลาดประการใดหรือออกเสียงไม่ถูกต้อง 100% ก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ 公司 公司 บริษัท ที่ทำงาน 做嘢 做嘢 ทำงาน 返工 返工 ทำงาน ไปทำงาน 放工 放工 เลิกงาน 收工 收工 เลิกงาน 搵工 搵工 หางาน 請人 請人 รับสมัครพนักงาน 見工 見工 สมัครงาน สัมภาษณ์งาน 全職 全職 งานเต็มเวลา หรือ ฟูลไทม์ 兼職 兼職 งานนอกเวลา หรือพาร์ทไทม์ 經驗 經驗 ประสบการณ์ หรือประสบการณ์ทำงาน 行業 行業 สายงาน คำว่า 行 จะออกเสียงยาวหน่อยนะคะ 行業 職位 職位 หน้าที่ ตำแหน่ง 簽約 簽約 เซ็นสัญญา 員工福利 員工福利 สวัสดิการของพนักงาน 試工 試工 ทดลองงาน 開工 開工 เริ่มงาน 在家工作 在家工作 ทำงานที่บ้าน หรือ work from home นั่นเองค่ะ 老闆 老闆 เจ้านาย โหลไซ โหลไซ เจ้านาย สองคำนี้ก็จะแปลว่าเจ้านายเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าใครจะชอบใช้คำไหนมากกว่ากัน ตายโหล ตายโหล หัวหน้า หรือจะแปลว่าลูกพี่ก็ได้ค่ะ เก้งเหล เก้งเหล ผู้จัดการ ถงสี ถงสี เพื่อนร่วมงาน หยืนก้ง หยืนก้ง พนักงาน ฟองกา ฟองกา วันหยุด หงกา หงกา วันหยุด วันแดง วันแดงในที่นี้หมายถึงตามปฏิทินที่จะเป็นวันแดงนะคะ เป็นวันหยุดตามเทศกาลต่างๆ ต่ายกา ต่ายกา วันหยุดยาว แฉงกา แฉงกา ลางาน แปงกา แปงกา วันหยุดวันป่วย เซ็งเจ๊ก เซ็งเจ๊ก เลื่อนตำแหน่ง ฉีเจ๊ก ฉีเจ๊ก ลาออก เฉาหยัน เฉาหยัน ไล่ออก จืนก้ง จืนก้ง เปลี่ยนงาน ทยเย้า ทยเย้า เกษียณ คำว่าทยจะออกเสียงสั้นนะคะ ทยเย้า เย้าเซ็ก เย้าเซ็ก พักผ่อน ฉีโต ฉีโต มาสาย หรือเข้างานสายก็ได้ค่ะ ฮอยหวุย ฮอยหวุย ประชุม หยุดสั้น หยุดสั้น เงินเดือน หรือเงินรายเดือน หยันก้ง หยันก้ง เงินเดือน ชดเหลิง ชดเหลิง เงินเดือนออก ขันก้ง ขันก้ง เบี้ยขยัน หยงกั้ม หยงกั้ม ค่าคอม หรือค่าคอมมิชชั่นนั่นเอง เหลิงตาน เหลิงตาน สลิปเงินเดือน เจิงกั้ม เจิงกั้ม โบนัส 客人，客人 ลูกค้า 目標，目標 เป้าหมาย 賺錢，賺錢 ได้กำไร 蝕錢，蝕錢 ขาดทุน จบกันไปแล้วนะคะ Little Girl หวังว่าเพื่อนๆ จะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนๆ ถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Little Girl ในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ และ Little Girl หวังว่าเพื่อนๆ จะสนุกและมีความสุขกับการฝึกภาษาจีนกวางตุ้งแบบ Little Girl แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ 好啦，我哋下次再見啦，拜拜。